สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือตอนนี้เราอยู่ในช่อง
มัมมาฮา
ตบมือดิ
โอ้โหมันร้อง
แล้วก็วันนี้วันนี้มีซิสมาด้วยนะคะ โอเค นี่คือการ react ครั้งแรกของทางช่องเรานะคะ วันนี้มันมีมันมีแฮชแท็กหนึ่งดังมากอยู่ในโลกออนไลน์ทั้งใน Twitter ทั้งใน Facebook ใน YouTube ทุกอย่างคือขึ้น on ขึ้น trending อันดับหนึ่งหมดเลย Twitter เขามีแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งเลย ชื่อว่า Today is LALISA Day อืมก็คืออันดับหนึ่งเลยแม่คนแบบว่า retweet ถึงเรื่องนี้เยอะมาก
ใครอะ LALISA
LALISA คือ LISA BLACKPINK
LISA โอ้ I know
วันนี้เราจะมา react เอ่อ เอ็ม วี โซโล่ครั้งแรกของ LISA BLACKPINK นะคะ
ครับ
แม่รู้จัก LISA BLACKPINK ไหม
รู้จักค่ะ
LISA BLACKPINK เป็นใคร
เป็นนักร้อง
นักร้องที่เป็นอยู่เกาหลีใช่ปะ
วง BLACKPINK
คือก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเขามีสี่คนใช่ป่ะ BLACKPINK เขาออกโซโล่กันไปแล้วสองคน ก็คือมีเจนนี่กับโรเซ่
อืม
อันนี้จะเป็นคนที่สามก็คือ LISA BLACKPINK นะทุกคนตื่นเต้นมาก คือตอนนี้ถ้าเราไม่ดู เอ็ม วี อ่ะเราก็จะเห็นภาพแบบโปรโมทคนแชร์กันเต็มไปหมดเลย อ่ะพร้อมแล้วนะ
โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เรามาดูกัน
You know this
เขาบอกว่าไปหามาเขาบอกว่ามีทั้งหมดสิบสามลุค
สิบสามรถเนี่ยเหรอมามาตาชอบไอ้นี่เขาใช่ไหมเนี่ย
ชอบ production ชอบ
production
อืม
อันนี้เขาอยู่ในห้องส่งหรือว่าอยู่ข้างนอก
สตูดิโอ
สตูดิโอหมดเลย
ใช่เป็นเป็นเพลงภาษาเกาหลีเขาจะเป็นผสมเกาหลีกับฝรั่ง
นึกว่าเป็นฝรั่งเลย อัน the campaign เนี่ยเหรอ LISA เป็นลูกครึ่งคนไทยอะ
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
นี่เมื่อกี้เห็นปะเขาเขียนว่าอาหารจานด่วนด้วยข้างหลังอะไบเกอร์ไบเกอร์
น่ารักดีนะ
ท่อนฮุกดีอ่ะดีเลยอ่ะ
ไหนฮุกอ่ะ
ก็เนี่ยละโอ้ยแม่ <laughs> ก็เนี่ยนี่ไง LALISA ไง
อันนี้ฮุกอ่ะไม่ใช่
ซับผิดนะคะ
ไมโครโฟนไม่ไมโครโฟน
อ๋อเขาไม่ได้ร้องไมโครโฟนเหรอ
เออ pole dance ว่ะไปสับสับสับ
เซ LALISA love me LALISA love
เก๋มากอ่ะ
ใครกินเนี่ย
มีฝุ่นด้วย
มีฝุ่นด้วย
เหมือนเหมือนมันเหมือนเป็นแฟชั่นนะเนี่ยนะ
ชอบความแบบความเกาหลีอะเขาจะแบบไม่ได้ใช้ ซี จี อะถ่ายก็ถ่ายสถานที่จริงจัด prop จัดเซตจริงหมดเลยอะไรเงี้ย
เหรอ อันนี้มันอันนี้สถานที่จริงเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้เหมือนเป็นแฟชั่นอะเหมือนเป็น
มีต้นมะละกอแม่ด้วย
เหมือนเป็นถ่ายแฟชั่นอะเออ
สวยทุกชุดชุดเลยอะ
มีกรงด้วยแม่ คล้ายๆบ้านเราเนาะ
บ้านเราไหนวะ
ไปว้า
แต่งชุดไทยด้วย
เออดิอันนี้
เออ
อันนี้ปังชุดเลย
นี่ชุดไทยเหรอ
ใช่
ของชดา
เขาเห็นเขาบอกว่าของอาซาว่า
อ้าวญี่ปุ่นเหรอ
อาซาว่าแบรนด์ไทยจ้ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอ
เหมือนนางแบบอะเหมือนนางแบบมาร้องเพลง
เขาบอกเนี่ยปราสาทหินพนมรุ้งแม่เพราะว่าเขา
ทองมาก
เขามาจากบุรีรัมย์
โอ้ยร้องได้เหรอ
เขาเกิดเขาเกิดที่บุรีรัมย์
แต่เขาเขาเขาสร้างฉากมาเนี่ย
อืม
เขาเป็นคนบุรีรัมย์
โอ้
จบแล้ว
เย้จบแล้
เอ ลา LISA
ว LALISA มโนบาลเป็นไงแม่
จบก็เหมือนเหมือนนางแบบมาร้องเพลง
ไม่เคยดูเลยใช่ป่ะเอ็มวีเกาหลีเคยดูมาก่อนไหม
ไม่เคย
รู้สึกไงมั่ง
ก็ดีชอบเหมือนเหมือนเหมือนแฟชั่นอะเหมือนร้องเพลงแบบแฟชั่นไปด้วย
ชุดเชิ้ตอะไรตางๆใช่ป่ะ
เอ่ อแบบว่าฉากเธออะไรทุกอย่าง
เออชอบไหม
ชอบชอบมาก
เก่งเนาะรู้สึกว่านางเก่งอะแบบ
ใช่
อายุไม่เท่าไหร่เองนะอายุยี่สิบสี่เองนะ
ละ
เออแต่ว่าแบบไปไปโด่งไปดังอะไรเงี้ยหนูเห็นอะแบบเวลามีมีคนแคปมาแล้วเขาวิเคราะห์แบบแต่ละฉากก็คือแบบโอ้โห เขา detail มากเลยอะต้องดูอีกหลายๆรอบอะถึงจะแบบว่าเจอทั้งหมดว่าสิ่งที่เขาต้องการจะบอก
อ่าใช่ ใช่
แบบทั้งหมดมีอะไรบ้าง
แต่มันดูอลังการมากเลย
ไม่ชอบไม่ชอบฉากไหนที่สุด
ชอบทุกฉาก
ที่แบบจำได้ที่จำได้อะ
ก็ฉากฉากทะเลทรายฉากขี่มอเตอร์ไซค์ชอบทุกฉากมันมันดูอลังการมาก
แล้วมีชุดไทยเป็นไง
มีชุดไทยด้วยเป็นทองใส่ชุดทองด้วย
ปังไหม นี่วันนี้จะมามาสอนอีกอีกคำหนึ่งเป็นคำใหม่ ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตาช
ปุ่ง
ไหนแม่พูดดิตาช
ปัช
ไม่ตาช
ฮะ ตาอ๋อตาตา
ตาช ตาช
ตัด
เอ็ม วี ถ้าอยู่ในมันจะอยู่ในรูปประโยคว่า
ตออาดอตา
เอ็ม วี LISA เนี่ยมันตาชจริงๆ
มันมันแปลว่าภาษาไทยว่า
มันไม่มีมันมันแปลว่าแบบดีมากแบบดีเลิศประเสริฐศรีดีสุดอะไรเงี้ย
มัน feeling อะ
มันมันถ้าเป็นโบราณอลังการมากเงี้ย
ตาช อืม แต่ว่าอันเนี้ยหมายถึงว่าตาชแล้วบาเลียบาเลียบาเลียเป็นสายญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยได้
อืม
อ่ะก็ตา
ดูไม่ค่อยได้ดูสิเอ่อที่มันเป็น เอ็ม วี เกาหลีเลียดูแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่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 ดูแล้วสุดยอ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 ด
เออ LISA น่ารักสวยค่ะ
น่ารักสวยเป็นนางแบบเหมือนนางแบบร้องเพลงอืมอลังการฉากอลังการมากเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
อะไรนะ
ตามนั้นค่ะ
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 โอเคก็วันนี้พอสนุกสนานเดี๋ยวไปนั่งดูอีกหลายๆรอบจะได้ดูว่ามีเจออะไรบ้าง
โอเค มันตัช
มาเลยนะ
ตัช
มันตาช
ขอดังๆขอดัง
มันตัชมาก
ฮะ
ๆตาด
มันตัช
มันตราดมาก
ไม่มันไม่ใช่ตาดตาช
ตัช <laughs> แค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
คิมิตาชคิมิตาช
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้ามีคนดูเย่เย่เย่
รายการ มัม มา ฮา เย
บ๊ายบาย
่